สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมินิรีวิวก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตาม หลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูนคลองบางไผ่ก็ได้เปิดให้บริการกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าถ้าเราได้มีโอกาสไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง เราจะไปเที่ยวสถานที่ไหนกันบ้าง โดยจุดแรกนะคะนั่นคือเริ่มต้นกันที่สถานีตลาดบางใหญ่ เราก็จะไปเที่ยวชมที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนั่นเอง วิธีการนะคะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลงรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีตลาดบางใหญ่ ฝั่งทางออกที่ 1 และประตูที่ 4 แล้วก็เดินผ่านสกายวอล์กจากสถานีเข้าสู่ศูนย์การค้า เรียกว่าแค่นี้เราก็ไปช้อปปิ้งกันอย่างชิลๆแล้วค่ะ สถานีต่อมานะคะนั่นคือสถานีบางพลูจะพาท่านผู้ชมไปแวะไหว้พระกันค่ะ นั่นก็คือที่วัดบางไผ่พระอารามหลวงนั่นเอง วิธีการนะคะก็คือท่านผู้ชมเนี่ยเดินลงจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่ประตูทางออกที่ 1 แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางกรวยไซน้อยประมาณ 550 เมตร จะเจอกับซอยวัดบางไผ่ทางเข้าวัดก็จะอยู่เข้าไปในซอยนั่นเอง เรียกว่าเข้าไปง่ายๆ ไม่หลงแน่นอน สถานีต่อไปเราไปที่สถานีคลองบางไผ่และก็สถานีบางพลูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกัน จะไปเที่ยวชมที่วัดบรมราชากาญจนาภิเษกนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็สามารถลงรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีคลองบางไผ่ทางออกที่ 1 แล้วก็ต่อรถประจำทางสาย 127 หรือว่าที่สถานีบางพลูก็ออกที่ทางออกที่ 1 ได้เหมือนกัน แล้วก็ต่อรถประจำทางสาย 1003 หรือว่า 1024 ที่บริเวณถนนบางกรวยไซน้อยก็จะได้มีโอกาสไปกราบไหว้ดูสักการะนะคะ ต่อไปค่ะก็คือไปลงที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี อันนี้ก็จะไปเที่ยวที่อุทยานมกุฏรมยสรานนะคะ น่าจะอ่านชื่อถูกนะ เพราะไม่เคยได้ไปเลย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมินิรีวิวจะพาไปรีวิวนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถออกที่ทางออกที่ 1 นั่นเอง สถานีนี้นะคะก็มีโอกาสนะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปแวะไหว้ศาลหลักเมืองนนทบุรี วิธีการก็คือออกที่ทางออกที่ 4 ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้แวะไปสักเท่าไหร่นะคะ ก็ลองดูค่ะที่แยกนี้น่าสนใจเหมือนกัน ถ้ามีเวลาก็ไปกราบไหว้กันนะคะ และปิดท้ายด้วยสถานีบางซ่อน ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากไป เพราะขนาดมินิรีวิวเองก็กะว่าถ้ามีโอกาสอยากจะไปนะคะ นั่นคือชุมทางสยาม24เขาบอกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็มีของกินอร่อยมาก ออกที่ทางออกที่ 4 เปิดให้บริการทุกวันตอน 5 โมงเย็นจนถึงตีหนึ่งนะคะ ไปช็อปไปชิมไปชิลไปด้วยกันที่ชุมทางสยาม24 เคยดูรีวิวผ่านๆจากที่อื่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าไปนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไป นี่ก็คือทั้งหมดที่วันนี้มินิรีวิวจะพาท่านผู้ชมไปตามสถานที่ต่างๆ หลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงได้เปิดให้บริการ ซึ่งใครไปมาแล้วก็อย่าลืมมาบอกมินิรีวิวบ้างนะคะว่าแต่ละสถานที่นั้นไปง่ายไปยากแค่ไหน แล้วมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ